ตัดผมหล่อจัง
ตอนนี้เดียวเองสวัสดีครับ โอ้วันนี้พี่ตั้มก้าวมาด้วยเหรอเนี่ย
อ่ะใช่ ตั้มสิทธิ์อยู่สตูนู้นก็มา
เขาอยู่ตรงไหน
อยู่กับจูเนียร์ เขาอยู่ตรงนี้สตูสอง ไม่ซีดีก็เข้าสตูนี้
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อยู่สตูสอง อยู่กับจูเนียร์ อีกนาน
พ่อครับเจอกันครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนทักทายนะครับทักทาย
วันนี้ไปซ้อมไหมซีดี
ไม่ได้ไปครับวันนี้ครับ ก็มาไปไม่ทันแล้ว แล้วรถพี่ตั้มอยู่ไหนอ่ะ ขอบคุณมากนะครับทุกคน มารถติดไหม
ผมไหมซีดี
ผมจริงไม่ได้ acting เราเล่นไม่ผมหรอก acting ทั้งนั้น
มืดไปไหมอ่ะ ไม่บอกใส่ไฟให้
มีไฟด้วย เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วได้หลายรูปแล้วโอเค
มานุ่ม
ขอให้ลูกไม่ดื้อ เชื่อฟังพ่อแม่
ขอให้ทุกคนที่รู้จักกับผมมีความสุขเหมือนกันครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ยัง เฮ้ย ขอบคุณมากครับ ตลกอยู่